เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็
ค่ะ
มีการจับกุมบุคคลอันตรายนายนี้นะฮะเพราะว่าผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ผมเล่าข่าวให้ฟังว่าตีหนึ่งกว่านะครับไปก่อเหตุแทงเด็กปั๊มน้ำมันนะฮะซึ่งเป็นปั๊มอยู่ที่ริมถนนปทุมธานีสามโคกที่ตำบลบางโพเหนืออำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีจนเสียชีวิตนะครับหลังก่อเหตุแล้วเนี่ยเขามาก่อเหตุในช่วงเช้าอีกครั้งเพราะว่าตำรวจสภ.สามโคกได้รับแจ้งว่าผู้ชายรายนี้นะฮะใช้อาวุธปืนยิงเพื่อนบ้านเสียชีวิตคุณเท่ากับตั้งแต่เมื่อคืนจนกระทั่งถึงเช้าเนี่ยก่อเหตุฆ่าคนตายไปแล้ว2ศพนะครับโดยตำรวจสภ.สามโคกระดมกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยปิดล้อมพื้นที่หมู่3ตำบลบางกระบืออำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับหลังได้รับแจ้งว่ามีวัยรุ่นชายคนหนึ่งเกิดอาการคลุ้มคลั่งก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงหญิงเพื่อนบ้านจนเสียชีวิตและคนก่อเหตุยังวนเวียนไปมาอยู่ในพื้นที่เจ้าหน้าที่ตอนแรกเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเข้าตรวจสอบศพได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ คน
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนกำลังฝ่ายปกครองและอาสาสมัครมูลที่ป่อเต็กตึงได้ทำการปิดกั้นพื้นที่เพื่อเร่งจับตัวชายคนดังกล่าวนะครับที่เกิดเหตุพบว่าชาวบ้านกำลังจับกลุ่มยืนคุยแล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่บอกว่าคนร้ายเนี่ยยังมีอาวุธปืนแล้วก็เดินถือปืนไปมาอยู่บริเวณโดยรอบแถวนี้แล้วก็ยังก่อเหตุยิงปืนขึ้นฟ้าอีก3นัด
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ฮะก็ต้องกันชาวบ้านไม่ให้ ทุกคนเนี่ยเข้ามายังพื้นที่ที่ถูกควบคุมเอาไว้นะครับส่วนศพผู้เสียชีวิตนะฮะนอนอยู่บนเปลใต้ถุนบ้านซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้นะฮะก็ ยกพื้นสูงทราบชื่อผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวมลิวันแสงจันทร์อายุ40ปีนะครับสภาพศพนอนอยู่ในเปลถูกอาวุธปืนยิงที่หน้าผากซ้าย1นัด เจ้าหน้าที่นะฮะในตอนแรกยังไม่สามารถเข้าไปชันสูตรแล้วก็ตรวจสอบได้นะครับเพราะกลัวว่าเนี่ยคนร้ายเนี่ยจะ ยังแอบอยู่แถวนี้หรือเปล่านะฮะ ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้กระจายกำลังในการปิดล้อมแล้วก็สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ200เมตรก็ต้องรีบนำตัวนะครับพร้อมยึดอาวุธปืนขนาด.38 1กระบอก
ค่ะ
เพื่อนำตัวของผู้ชายคนนี้ไปสอบสวนที่โรงพักทันทีนะครับโดยผู้ก่อเหตุก็คือนายสราวุธขันเสรีหรือว่านายเต้ยอายุ24ปีนะครับ จากการสอบถามนายจักรพงศ์มีภูลสามีของผู้เสียชีวิตรายล่าสุดเนี่ยนะฮะก็ให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่าขณะเกิดเหตุนั้นเขาเนี่ยได้เข้าห้องน้ำอยู่แล้วก็ภรรยานอนเล่นอยู่ที่เปลยวนจากนั้นได้ยินเสียงภรรยาตะโกนถามว่าใครใครเข้ามาบ้านนะครับ แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดทันทีทีนี้ครับตัวผู้เป็นสามีเนี่ยก็รีบวิ่งออกมาจากห้องน้ำแล้วก็วิ่งมาดูที่เปลที่ภรรยานอนอยู่ปรากฏว่าภรรยาถูกยิงเสียชีวิตไปแล้วนะครับแล้วก็เห็นคนร้ายเนี่ยรีบวิ่งหลบหนีออกไปจากบ้านนะครับ ทีนี้ตำรวจฮะนำตัวของผู้ก่อเหตุก็คือนายสราวุธขันเสรีหรือว่านายเต้ยนะฮะไปสอบสวนที่โรงพัก ก็ได้ข้อมูลแบบนี้ว่านายเต้ยเนี่ยนะฮะ ได้ก่อเหตุแทงนายสราวุธนาควิชัยพนักงานปั๊มน้ำมัน
ค่ะ
เสียชีวิตเมื่อคืนนี้อย่างที่เราเล่าข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนะ และทีนี้ครับเท่ากับว่าเป็น2เหตุที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้าฆ่าไป2ศพตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการนำตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยไปทำแผนที่บ้านของที่เกิดเหตุก่อนก็คือบ้านของผู้ตายซึ่งเป็นผู้หญิงก่อน
ใช่ ค่ะ
และเดี๋ยวสอบสวนกันต่อนะก็ต้องมีการไปทำแผนที่ปั๊มน้ำมันริมถนนปทุมธานีสามโคก
ที่ไปแทงเด็กปั๊มมาแหละโอ้โหคุณผู้ชมเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นในระยะเวลาติดๆกันเลยจากคนคนเดียวเนี่ยนะคะ
ครับ ใช่ครับ